ความเดิมตอนที่แล้ว วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องต่อจากเมื่อวาน ใครสามารถตอบข้อนี้ได้บ้าง สองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
ผมตอบได้ครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้สามครับ
ถูกต้องครับ เลิกเรียนแล้วนะครับ กลับบ้านได้
กลับบ้านดีกว่า ถึงบ้านสักทีทำกันไปทำการบ้านดีทำการบ้านดีกว่าใกล้เสร็จแล้ว เย่เสร็จแล้วไปเตะบอลดีกว่า ฉันมาแล้ว
มาร์คมาพอดี
มาร์คไปไหนมา ฉันกลับแล้ว
โอเค
ค่อยเจอกันใหม่ กลับบ้านดีกว่า ใกล้จะถึงแล้ว นั่นลุงข้างบ้านนี่หว่า จบ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่ดี ค่อยเจอกันใหม่จบแล้ว